เป็นภาพที่มันบีบใจมาก คือเมื่อคืนนี้เห็นภาพของคุณหนิงปณิตาลงเรื่องราวเอาไว้ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูที่คุณหนิงเขาโพสต์ด้วยหน่อยนะฮะ แล้วคุณหนิงลงภาพตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอก เพราะเราอาจจะไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้ แต่คุณหนิงเนี่ยเขารู้จัก
ค่ะ
เปิดภาพขึ้นมาหน่อยฮะ เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งเหมือนหมดหวัง อยู่ท่ามกลางก็คือซากปรักหักพัง ก็คือตัวอาคารที่มันไฟไหม้แล้วปรากฏว่าคนนี้เป็นคุณหมอนะครับผู้ชมฮะ เห็นบอกว่าชื่อหมอเมฆหรือคุณหมอวัชรพล โพสต์ของคุณหนิงปณิตาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เธอโพสต์บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องชายก็คือหมอเมฆ น้องเพิ่งเปิดร้านใหม่เสร็จไม่ถึง2 เดือนด้วยน้ำพักน้ำแรง วันนี้ไฟไหม้ต่อหน้าต่อตา ทราบข่าวรีบโทรไปหา ผู้ชายแมนๆคนหนึ่งถึงกับร้องไห้โฮแล้วบอกว่าผมหมดแล้วพี่ ล่าสุดคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราได้ทราบเรื่องนี้คำถามคือเกิดอะไรขึ้นและเอาจริงคุณผู้ชมภาพนี้ให้ดูภาพเดียวๆหน่อย คือมันสะเทือนใจจริงนะมันเหมือนกับคนหมดหวังอะ
ใช่ค่ะ
หมอคนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าหรือทุกอาชีพนั่นแหละคุณผู้ชมฮะถ้าลองเจอเหตุการณ์แบบนี้ผู้ชายยังไงก็น้ำตาร่วงล่าสุดวันนี้เราได้มีโอกาสไหนขอดูสถานที่จริงหน่อยเนี่ยนะฮะเห็นบอกเป็นอาคารพาณิชย์8คูหาสูง3ชั้นใช่ไหมเก๋แถวย่านปทุมวันเลยอะ
ใช่ค่ะ สเตเดียมวัน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ซึ่งวันนี้โอ้นี่คือตอนไฟไหม้เหรอ
ใช่ค่ะไฟไหม้เมื่อวานนี้
โอ้ย
เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นภาพที่ถูกแชร์ใน
แล้วไฟไหม้รุนแรงมากๆล่าสุดวันนี้มีการขึ้นป้ายว่าเป็นเขตอันตราย
ค่ะ
เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอแอร์นะครับคุณพิชญานินสื่อมโนธรรมเป็นคุณหมอสูตินารีแพทย์ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังคุณผู้ชมฮะที่หมอเมฆเหมือนหมดหวังอะไรตายอยากเลยเนี่ยดูสภาพฮะเห็นบอกลงทุนไป50กว่าล้าน
เพิ่งรีโนเวท
หายวับไปเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหดูดิฮะ
ค่ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณหมอเหมือนหมดอะไรตายอยากเลย ทางด้านหมอแอร์ซึ่งเป็นแฟนใช่ไหมหมอแอร์ว่ายังไงมันเกิดอะไรทำไมไฟมันแรงขนาดนี้
ใช่ค่ะ หมอแอร์บอกว่ามันประมาณสัก บ่ายโมง 20หมอแอร์ประชุมอยู่ชั้น3นะคะกำลังประชุมแล้วโชคดีหมอแอร์บอกว่าตอนนั้นโชคดีมีหมอ4คนพนักงานและมีคนไข้ในตึกนี้คือเป็นคลินิกใหญ่มากค่ะคลินิกนี้แหละเพิ่ง renovate ปรากฏว่าระหว่างนั้นมีคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้หมอแอร์บอกว่าหยิบอะไรออกมาไม่ได้เลยเอาแค่ลูกน้อง
อ๋อเหรอ นี่ฮะ โอ้โห
พนักงานคนไข้แล้วออกมาแล้วคลินิกแบบนี้ค่ะ3ชั้นใหญ่ๆแบบนี้มันมีอุปกรณ์เสริมความงามที่ซื้อมาเพิ่งจะถอยมาจากยุโรป1ตัวเฉพาะตัวนั้นน่ะ10
โอ้โห
ล้าน
ไหม้ไปหมดเลยเหรอ10 ล้าน
ไม่หมด ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าหมอแอร์บอกว่าตอนนี้กำลังคุยกันเพราะว่าหมอเมฆเนี่ยเขาตั้งใจมากที่จะทำที่นี่ให้มันครบวงจร
นี่ แล้วประเด็นคุณผู้ชมค่า renovate อีก10ล้านนะฮะ
ใช่
เท่ากับแค่เครื่องมือที่หมอซื้อมา10ล้าน renovate จะ20 ล้าน
10 ล้าน
เห็นบอกว่าเอาจริงอย่างคุณหนิงปณิตาที่เห็นภาพเนี่ยแล้วเธอเขียนไว้คือเชื่อว่าหมอต้องมีกำลังใจแล้วตอนนี้
ใช่
และด้วยความรู้ของหมอก็น่าจะพลิกฟื้นกลับมาได้แต่เป็นใครใครก็สิ้นหวังนะฮะ
ใช่
50 ล้านหายวับไปหมดเลยหมอแอร์บอกเลยนะครับว่าตอนนี้จริงๆปมมันคืออะไรอะเก๋อ้อลืมแป๊บหนึ่งฮะขอแทรกหน่อย
น่า จ้ะ
คุณผู้ชมเขาหมดตัวไป50 ล้านรู้ไหมฮะเกิดอะไรขึ้นสำคัญอยู่ตรงนี้พอจะไปติดต่อเรื่องคุยค่าเสียหายหมอแอร์บอกกับเราเจ้าหน้าที่บอกติดเอเปก
หยุด
รอราชการเปิดอีกครั้งคือวันจันทร์
ใช่
เฮ้ย นี่คนเขากำลังหาสาเหตุใช่ไหม
ใช่
รอเปิดใหม่วันจันทร์หน้าสน.ปทุมวันให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน แต่เอาจริงต้องขอบคุณท่านผู้ว่ากทม
ค่ะ
ผู้ว่ากทมเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาช่วยเหลือและจะเร่งประสานให้แต่ประเด็นคือสาเหตุคือเกิดจากอะไรเก๋
น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าหมอแอร์เล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังประชุมอยู่ชั้น3เนี่ยมันมีคนตะโกนบอกว่ามันมีเสียงระเบิดพี่แล้วมันก็มีเสียงดังเนี่ยอันเนี้ยเห็นนะ
อุ้ยเหรอ
ใช่อันนี้แหละที่ชาวบ้านเขาถ่าย
เฮ้ย มันไม่ใช่จากคลินิกนะฮะมันเป็นหม้อแปลงจากข้างนอก
เนี่ยเห็นไหมมันแป๊บแป๊บแป๊บอันเนี้ย
เฮ้ย ขอดูภาพนี้หน่อยฮะ
เนี่ยภาพเนี้ยแหละ
นี่คือต้นเหตุหลักฐานสำคัญเลย50
เนี่ย
ล้านอย่างนี้ฮะ
เนี่ย
ขอกลับไปที่เมื่อกี้หน่อยฮะทีมงานอีกรอบหนึ่ง นี่คือหลักฐานที่เกิดเรื่องก่อนที่ทุกอย่างจะมาลายศูนย์ไปหมดเลย
เนี่ย แล้วดูคลินิกตีใหม่แบบ
โอ้โหแล้วคลินิกเขาสวยมากอ่ะ
ใช่แล้วไม่ใช่แค่คลินิกหมอนะ5คูหาทั้งแถบเลยอะ
เฮ้ย เป็นคลินิกคนอื่นหรือเป็นร้านอื่นด้วย
เป็นร้านอื่นด้วยค่ะคือตรงนี้มันปิดโควิดไปพอมันเปิดเนี่ยมันจะมีหลายเจ้าที่เข้ามา
อ้าว
renovate หนึ่งในนั้นคือหมอเมฆ แล้วดูคลินิกข้างๆดูฝั่งร้านฝั่งตรงกันข้ามหลายกิจการนะคะที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนนี้มีหลายคนให้กำลังใจทั้งหมอเมฆกับหมอแอร์แล้วก็ร้านอื่นๆด้วยเห็นบอกเลยนะครับบอกว่านี่คือก้าวครั้งสำคัญคือมันต้องใช้ใจสู้แล้วแหละคุณผู้ชมฮะในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ลองฟังเสียงหมอแอร์ดูหน่อยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
เรื่องของส่วนของการเยียวยานะคะเพราะว่าแล้วก็อยากให้การสืบสวนเป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็รวดเร็วเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนที่เขาถอดไปอะค่ะทีมสืบสวนก็ถอดไปเพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะหมอก็อยากจะติดตามตรงนั้นเหมือนกันค่ะให้กำลังใจมาเยอะมากตรงนี้หมอต้องขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่า ต้องบอกเลยว่าการเยียวยาของเราตอนนี้ที่ดีที่สุดเลยสำหรับหมอก็คือเรื่องของกำลังใจเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากหมอเมฆเมื่อคืนก็ขนาดกินยานอนหลับยังนอนไม่ค่อยหลับเลยเมื่อคืน ให้กินยานอนหลับไป2 เม็ดก็
ร้องไห้
ยังไม่ค่อยหลับเลย
เสียน้ำตาเลยไหมคะ
ใช่ใช่ <laughs> ต้องมีสักคนที่ต้องเข้มแข็งเนาะเพราะว่ามันต้องแบบ ดำเนินการต่ออย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถามว่า มันก็ตรงนี้มันเหมือนความฝันเนาะคืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ปึ๊บขึ้นมาเพียง7 ห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแบบค่อยๆสร้างมาทีละห้อง2 ห้องกระจายเป็น4 ห้องแล้วก็เราเพิ่งเปิดเป็น7 ห้องเพื่อรองรับการบริการที่เพิ่มขึ้นเมื่อแบบประมาณแค่3 เดือนเองยังไม่ทัน grand opening เลย กำลังจะ grand opening ปลายเดือนตอนแรกที่ plan คือ จองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยไว้ค่ะก็คงต้องแบบไป cancel event ก่อนอย่างเดียวค่ะ ก็ มันก็เหมือนฝันอันนี้ก็ยัง <laughs> หมอเมฆยังไม่กล้าเข้ามาดูเลย ก็เลยส่งหมอมาแบบจัดการเรื่อง ดำเนินการนู่นนี่แทนค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับล่าสุดเราเช็คไปยังการไฟฟ้านครหลวงเขาอธิบายกลับมาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดพื้นที่ดังกล่าวมีการระบบจ่ายไฟฟ้าด้วยสายไฟฟ้าใต้ดินนะครับโดยหม้อแปลงที่จ่ายไฟให้กับอาคารพาณิชย์ที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้มีตำแหน่งอยู่ใกล้กับจุด
ค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้สันนิษฐานว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ไม่น่าจะเกิดจากหม้อแปลงไอ้ที่เราเห็นแป๊บๆเมื่อกี้ยังไม่สามารถบอกได้คงก็รอวันจันทร์นะคะ
รอการตรวจสอบนะครับติดเอเปกตอนนี้ครับยังต้องให้ไปทำงานเอเปกก่อนและเดี๋ยวจะกลับมาตรวจสอบวันจันทร์
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ